พี่น้องป้องไปครับมื้อนี้เจอ เอฟ ซี ลุงพลครับก็เลยมอบอัลมอนด์อีสานให้เพิ่นถุงหนึ่งครับพี่น้องโอ้
ลูกอะไรนะ ลูก
ลูกเรียกอัลมอนด์อีสานครับ
อะไรนะ
กระบอกครับ
กระบอกกระบอก
กระบอกอ๋อ
ครับ ภาษาภาษาถ้าทางภาษาเขมรก็เรียกจบกนะครับ
กระบอก ภาษาอังกฤษล่ะ
ภาษาอังกฤษก็เรีย
จะบอก
แอลมอนด์
กอลูมิไลครับอลูมิไลครับ
กระบอก
จะบอก
ได้ไหม
เนี่ยผมบอกอลูมิไลครับอะไรไม่รู้นี่ครับ เนี่ยครับรีวิว
ร้อนด้วยอะตากแดดมาเหรอ
ร้อนไหมครับไม่ครับผมเพิ่งคั่วเสร็จครับ
ตากแดด
อ๋อ
ต้องกินร้อน
ช้อนกลาง
อ่าช้อนมือเนี่ยครับลองชิมครับนี่คือกระบอกนะครับ
กินครั้งแรกวะเนี่ย
ครั้งแรก
กินครั้งแรกครับ
ครั้งแรก
จะตายไหม
ไม่ตาย
อียา
มันมันจะมันๆนะ
มีรสอืมมันมันครับรส
จะติดใจนะทีเนี้ย
คั่วไหม
คั่วไหมเนาะอ๋อหยิบลูกอื่นหยิบลูก
แสดงว่าอร่อยนะเนี่ยเม็ดที่สองอะ
คือ คือตอนที่คุณแม่แกคั่วครับ
ค่ะ
ผมก็เข้าไปคุย
ไฟแรง
ผมเข้าไปคุยแกก็ทิ้งกระทะไว้ประมาณนี้ครับ
คุณแม่ไฟแรงไปนิดนะคะ
น่าอ่ะนี่ครับ
เออมือไม้สั่นไปหมดเลยเนี่ยอร่อยเหรอเปล่าร้อน
มือไม้สั่นเออร้อนไหมครับอืม
นี่ออกจากนี่ออกจากเตาเลยใช่ไหม
หอมเลยนะครับใช่ครับออกจากกระทะ
อย่าซูมมากสิวัตถุใกล้กล้อง
วิครับ
หอมกรุ่นจากเตา
เนี่ยอร่อยนะเนี่ย
ที่ที่ใกล้อ่ะให้หลังเบลอหลังให้หลังเบลอหลังให้หลังเบลอเนี่ย
มันใช่ไหม
หน้าเบอร์หลังชัด เฮ้ยไม่ใช่
อ่าใช่ใช่ เอฟ ซี ลุงพลจาก
นี่ค่ะดีค่ะดีค่ะ
บอกแล้วนี่พี่พี่
กรุงเทพนะครับ
ดีค่ะ
ต่อนี่เดินไปตรง
ดีค่ะดี
ลานเจ้าแม่ธรพี
อืมหอมเนาะ
เดินไปตรงหน้าแล้วก็ชักลงเลย
ก็อร่อยดีค่ะ
อยู่กรุงเทพเคยทานไหมครับ
ช็อตเด็ดเลยเนี่ย
ไม่ค่ะเลยค่ะ
กระบกนะครับกระบก
อีกแล้ว
กระบอกอืม
ช็อตนี้แหละ
อืมกระบกเป็นผลไม้ที่อยู่
ช็อตที่เด็ดเลยเนี่ยพี่ต่อรับ
ในป่าเนาะ ในป่าในเขา
อร่อยไหมชักจริงๆอะทำไง
ในป่าเลยเหรอ
อ่ะ
ไม่มีใครช่วยเลยนะ
ไม่มีไม่ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
กินกินกินไปกี่ลูกแล้วครับอันนี้ฝากฝากไว้ให้ฝากไว้ให้
สามค่ะสามค่ะ ได้ได้ได้
ก็คือกระบอกเนี่ยมันต้องผ่านการกินของวัวแล้ววัวก็จะอื้อออกมาครับ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
<laughs> จริง
อะไรนะ อีกที
เอาเคยกินกาแฟขี้ชะมดก็ยังให้ชะมดกินกาแฟเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ยกระบอกก็เป็นอาหารผลไม้ที่
อ๋อ
ทำคลิปแนวนี้
มันต้องผ่านนะครับผ่านเอ่ออะไรนะ
ขี้วัว
ผ่านวัวก่อน
อ๋อ
สรุปว่ากินขี้
เฮ้ยไม่ใช่ผ่านวัวก่อน
กินขี้เหรอคะ
เดี๋ยวตัวดราม่าเดี๋ยวน้องเขาจะ
มาวันเดียวหลอกให้กินขี้ซะแล้ว
เฮ้ย ไม่ใช่นี่คือกระบอกนะครับอัลมอนด์อีสานนะครับ
น้องจะรับไม่ได้
ค่ะ
น้องอะไรนะครับลืมชื่อไปแล้ว
นัดค่ะ
น้องนัทนะครับน้องนัท
ศูนย์เก้าสองไม่ใช่
เออน้องนัทนะครับ
เจ็บเบอร์
ครับ
ขอขอเบอร์เลยก็ได้
ครับ
เอาไปทำ
โอ้ย
ได้มีมีมีเบอร์มีไอมีไลน์มีอะไร
น้องบอกว่าเอาเป็น เลขบัญชีเลยได้ไหมครับเอีย
บอก
น้องนัทนะครับ
ขอแบบ
เอฟซีซื้อให้
ขอแบบหน้าจอแต่โอนไวนะคะ
ได้เลยนี่ครับเนี่ยครับเพื่อนผมชื่อพี่เสนนะครับ
หน้าโจร หน้าโจรโอนไหม หน้าโจรแต่โอนไหม
นี่เลยครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เอฟซีจากกรุงเทพ
ขอเบอร์ เอ้ ยมีมีใต้โต๊ะ
นึกว่าส่อง
ขอเบอร์
นึกว่าส่องใต้กระโปรงใส่กางเกง
ขอเบอร์
นี่แหละครับ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
โอ้ขอขอจริงๆเหรอครับ
อะไรนะคะ
นี่
พิเศษไม่ได้เลยนะเนี่ยไอ้ไม่ได้เลยเนี่ย
ขอบคุณขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับ ขอบคุณน้องนัทนะนะครับ ก็ถ้าว่าเป็นภาษาอีสานกับว่าโน่หัวมวนเนาะอืม
เอาที่นี่ก็ได้นี่มี
อะไรนะคะ
กระบกครับ
อะไรแบบอร่อยอร่อยภาษาอีสาน
อัลมอนด์อีสานแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอีหลี
เฮ้ยโมแมนคนอีสานบ่โมแมนเจ้าเป็นคนอีสานบ่
ดู YouTube ไง
เฮ้ยอะบอก YouTube ก็บอกคือภาษาอีหลี
ใช่
ของอีสาน
เถอะ
ไม่ดู YouTube ไงเราก็ไปพูดที่บริษัท
อ๋อครับ ว้าวว้าว
ดีค่ะดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับ เจอกระบอกที่บ้านกกอกโอ้โหสุดยอดครับ
จะกระบอกที่วัดกกอกด้วย
<laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ